ดูสิกินสิ เป็นยังไงคะ
อร่อย เฮ้ยเพื่อนๆซื้อมาแล้วเว้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test เต่าบิน อะไรวะโกโกโกสตรอเบอรี่ลองดูดดู ว้าว เต่าบินจริงไม่ใช่นี่มันเต่างอย สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ผมจะพาไปสอนนี่เว้ย ซื้อเต่างอยไม่ใช่เต่าตุย
เต่าบิน
เต่าบินมันเป็นเครื่องกดน้ำอัตโนมัติที่กำลังฮิตอยู่เพื่อนๆในวันนี้สมัครใหม่ได้ส่วนลดนะแล้วก็จะได้ส่วนลดประมาณสัก 50% ประมาณนี้แล้วกันแล้วแม่งอร่อยมากเว้ยเดี๋ยวไปดูนี่เราก็สแกน QR code ตอนนี้นะเพื่อนๆจะได้ลดส่วนลด50 บาทเลยนะเว้ย โอเค สแกนยัง นี่จะได้ QR code ตรงนี้ไม่ใช่สิรหัส ลด 50% นะเว้ยดู
แนะนำ โกโก้สตรอเบอรี่ปั่นดีกว่า
ซื้อเลยกดซื้อเลย มันจะมีให้เลือกจ่ายเงินด้วย พอเราได้สมาชิกมาแล้วก็ใช้คูปอง แล้วก็ใส่คูปองตรงนี้ นี่จาก 45 บาทลดเหลือ 23 บาท วัยรุ่น รอ มีคนอยู่ไหนปะวะ ท่านนะอยู่ไหน ไม่มีใน TikTok มี อยากเห็นขั้นตอนไหม ไหนวะไหนวะ นี่ไง
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะคะเรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
ฉีกช็อกโกแลตใส่แบบนี้เลยไหมดูดิ <laughs> ตลก
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนชิมดิ ชิมดิ
เป็นไงคะ ว้าว
มันปั่นได้แบบว่าเย้ มันปั่นได้แบบละเอียดมากเลยเว้ยก็ มันมีเมนูหนึ่งเว้ยโอวัลตินภูเขาไฟอ่ะแบบว่ากินแล้วเหมือนนี่โอริโอวิสาดปั่นอ่ะโคตรอร่อยอ่ะเย็ดเข้ ดูเนื้อครีมของเขา กูว่ามันน่าจะมีคนอยู่ข้างในแน่เลยวะ โอเค คลิปนี้ไม่ใช่หรอกมันอยากถ่าย GoPro 10เว้ยกูได้มาแล้ว GoPro 10เพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้เจอกันความมัน ของไรเดอร์แล้วกันนะ ไปละ